ท่านคณะกรรมการที่เคารพ วาระครบหัตถกรรมการศึกษา ดิฉันเป็นตัวแทนเดินทางมา พร้อมนำพาทุกท่านร่วมรับฟัง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอริสราแหวนวงศ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านขามหนองคลอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Sisaket เขตสาม วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานคุณธรรม เรื่องเศรษฐีเจ้าเล่ห์กับลูกสาวชาวนา ก่อนที่จะรับชมและรับฟัง ช่วยยิ้มและปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่กับพ่อที่แก่ชราเพียงสองคน ถึงนางจะเป็นลูกชาวนา แต่นางก็มีความงดงามมาก มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย น่ารัก และเป็นที่ชื่นชอบของหนุ่มๆทั้งหลาย รวมทั้งเศรษฐีจอมเจ้าเล่ห์ที่หลงรักและอยากแต่งงานกับนาง ท่านเศรษฐีมาทำอะไรแถวนี้เหรอจ๊ะ
ข้าก็มาหาดูดอกไม้แถวนี้นะสิ เห็นมันสวยดี อยากได้ไปประดับที่บ้านข้าสักหน่อย
อ๋อ งั้นตามสบายเลยนะจ๊ะ ข้าขอตัวก่อน
โอ้ นางช่างงดงามถูกใจข้าซะจริงๆ ข้าจะต้องหาวิธีแต่งงานกับนางให้ได้ เอ๊ะ หรือข้าจะใช้วิธีนี้ดีนะ
เศรษฐีหลงรักลูกสาวชาวนามาก จึงออกอุบายให้คนใช้ไปเชิญชาวนาและลูกสาวไปที่สวนในคฤหาสน์ ท่านเศรษฐีให้มาเชิญพวกท่านทั้งสองไปที่สวนในคฤหาสน์ เพราะท่านมีเรื่องจะคุยด้วยน่ะ
โอ้โห ท่านเศรษฐีมีเรื่องอะไรจะคุยกับพวกข้าหรือ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็รีบๆไปละ อย่าให้ท่านเศรษฐีรอนาน พ่อจ๊ะ ท่านเศรษฐีมีเรื่องอะไรจะคุยกับพวกเราเหรอจ๊ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ปกติท่านเศรษฐีเป็นคนชอบเอารัดเอาเปรียบผู้คน ทุกวันนี้พ่อก็ติดหนี้สินท่านเศรษฐีก็ตั้งมากมาย
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ ข้าจะช่วยท่านเอาผักและผลไม้ของเราไปขายที่ตลาด จะได้มีเงินไปใช้หนี้ท่านเศรษฐี เมื่อเวลาผ่านไป ชาวนาและลูกสาวได้เดินทางไปที่คฤหาสน์ของเศรษฐี เป็นสวนกรวดอันกว้างใหญ่ที่มีแต่กรวดสีขาวกับสีดำ เมื่อมาถึงเศรษฐีได้บอกกับชาวนาว่า
ท่านเป็นหนี้สินข้าจำนวนหนึ่ง แต่ถ้าหากท่านยกลูกสาวของท่านให้ข้า ข้าจะยกหนี้ทั้งหมดให้กับท่าน
ชาวนาจึงบอกเศรษฐีไปว่า
ข้าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร ถ้าเช่นนั้นข้ามีข้อเสนอ เรามาพนันกันดีไหม ข้าจะหยิบหินสองก้อนขึ้นมาจากสวน ก้อนหนึ่งสีดำ ก้อนหนึ่งสีขาว ใส่ลงไปในถุงผ้าใบนี้ และให้ลูกสาวของท่านหยิบหินขึ้นมาหนึ่งก้อน หากนางหยิบได้ก้อนสีดำ นางไม่ต้องนางจะต้องแต่งงานกับข้า และข้าจะยกหนี้ทั้งหมดให้กับท่าน แต่ถ้าหากนางหยิบได้ก้อนสีขาว นางไม่ต้องแต่งงานกับข้า แต่ข้าจะยกหนี้ทั้งหมดให้กับท่านด้วย เอาอย่างนั้นเลยหรือ งั้นข้าจะลองดู
ชาวนาและลูกสาวจึงตัดสินใจเสี่ยงดวง แต่ทันใดนั้นหญิงสาวก็เหลียวไปเห็นว่าก้อนหินทั้งสองก้อนนั้นเป็นสีดำ เธอจะทำยังไงหากเธอไม่เปิดโปงความจริง เธอจะต้องแต่งงานกับเศรษฐีขี้โกง แต่ถ้าหากเธอเปิดโปงความจริง เศรษฐีจะต้องเสียหน้า และยกเลิกการเสี่ยงดวงนี้อย่างแน่นอน หญิงสาวจึงเอื้อมมือลงไปในถุงผ้า หยิบก้อนหินขึ้นมาหนึ่งก้อน เธอปล่อยหินในมือร่วงหล่น เธอมองหน้าเศรษฐีแล้วพูดขึ้นว่า ข้าขออภัย ข้าขออภัยที่ข้าเผลอปล่อยหินร่วงหล่น แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อท่านใส่หินก้อนสีขาวกับสีดำอย่างละหนึ่งก้อน ลงไปในถุงผ้าใบนี้ เมื่อเราเปิดดูสีหินก้อนที่เหลือ ก็จะรู้ทันทีว่าก้อนหินที่ข้าทำตกเป็นสีอะไร ฮะ ก้อนหินที่ก้อนหินที่อยู่ก้นถุงเป็นสีดำ งั้นก็แสดงว่าก้อนหินที่ข้าทำตกมันเป็นสีขาว ขอบคุณท่านเศรษฐีมากๆเลยนะจ๊ะ ที่ยกหนี้ทั้งหมดให้กับพวกเรา
งั้นข้าคงจะต้องยกหนี้ทั้งหมดให้กับพวกเจ้า เสียรู้อีกแล้วเรา
ชาวนาจึงพ้นจากการเป็นหนี้สิน และลูกสาวก็ไม่ต้องแต่งงานกับเศรษฐีขี้โกงคนนี้อีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงใช้สติและใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา หากเรามีความพยายามมากพอที่จะแก้ไขปัญหา เราก็จะค้นพบว่าทุกปัญหาย่อมมีวิธีทางแก้ไขเสมอค่ะ
ขอบคุณค่ะ